อันนี้คือรถไปที่ IDEO ไปลง IDEO นะคะ แล้วก็ พอดีเจอพอดีก็เลยบันทึก แล้วก็มันจะไปต่อตรงที่ MRT นะคะ ซึ่งเป็นรถสวัสดิการของที่นี่ แต่ก่อนเนี่ยมันมีคนในเนี่ยค่ะ ที่ไปเที่ยวบอกคนอื่นเนาะว่าเขาชื่อโบ แล้วก็ คือเขาเหมือนเขาทำสองบทน่ะ คือทั้งบอกว่าชื่อโบด้วย แล้วก็เป็นตัวของเขาด้วย แล้วก็ แต่ ข้อมูลบุคคลเนี่ย เป็นข้อมูลของเราที่ไปลงที่เขา แล้วทีเนี้ยเขาก็พูดว่าเพื่อนใน list ของโบเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับเขา ซึ่ง เขากล้าพูดนะ แล้วพูดต่อหน้าเราด้วยค่ะ ตอนที่เขายก account เราไปแล้วเนี่ย เพื่อนสนิทโบเนี่ยโบเคยกล่าวถึงหลายครั้งแล้วที่โบบอกว่า เป็นกลุ่มเดียวกันกลุ่มใหญ่ คนก็เห็นกันหมด คือไปไหนมาไหนด้วยกัน แล้วคือตอนเนี้ย เดี๋ยวโบต้องตั้งสติเพราะไม่ได้มีสคริปต์เนาะคือก่อนหน้านี้เนี่ย ตอนที่เขาตัดต่อหน้าจอแล้วเนี่ย เขาก็มายืนตรงที่รถ EV นี่แหละค่ะ แล้วก็มันมีกล้อง แต่ก่อนมันมีกล้อง พอโบเดินมาปุ๊บ เขาก็จะตามมายืนด้วย คือเราเนี่ยมาที่ลานจอดรถ8ไร่ เพราะเราต้องมาเอารถยนต์ เดี๋ยวต้องดูก่อน อันนี้โบนะ ไม่ใช่น้องหมอศิริราช แล้วก็ไม่ใช่คนอื่นนะคะ แล้วเขาก็มายืนอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย แต่ตอนนั้นเราเนี่ยไม่รู้เรื่องการตัดต่อจอ เราไม่รู้ ว่าที่เขามายืนเนี่ยคือมายืนให้ภาพเราหาย แล้วเขาก็ยกมือถือ iPhone 13 แต่เรื่องนี้โบส่งไปที่ FBI แล้ว ไม่ได้พูดขู่พูดจริงๆ ส่งไปแล้วรายชื่อของมันทั้งบ้านข้อมูลที่มันทำ เพราะมันทำมันหนักมาก แล้วก็มันก็ยกมือถือขึ้นมาตอนวันแรกที่มันไปซื้อมาเนี่ยค่ะ ก็ทำเป็นเรียกเรา แล้วก็ยกขึ้นมาที่หน้าเรา ซึ่งตอนนั้นน่ะ มันมีการโยงข้อมูลแล้วเอา Wi-Fi เข้าไปใส่ในมือถือ เรื่องนี้ค่าย AIS จะมีข้อมูล เพราะคนนั้นใช้ AIS แล้วก็ มันก็บอกว่ามันไม่เคยใช้ Wi-Fi ของที่นี่ แต่จริงๆแล้วมันใช้ เรื่องนี้จะมีอยู่ในคลาวด์ที่ของ Apple ที่สหรัฐ โบก็ส่งไปที่ FBI หมดแล้ว เพราะว่าพวกนี้มันทำ AI ที่เข้าใน อุปกรณ์เราทั้งหมด ก็ นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็คือข้อมูล ส่วนเวลานี้ไม่ตรงค่ะ มันจะช้าไปทั้งหมด 7 นาที แต่คูณเท่าตัว นาทีละ2 นาทีละ2อะค่ะ แบ่งออกเป็น2เป็นขึ้นมา1ก็จริง พอเข้าใจใช่ไหมคะ ที่โบพยายามอธิบาย คือเป็น1ก็จริง แต่จริงๆแล้วคือ2ก็คือหมายความว่า7นาที แต่คูณเข้าไปก็คือ14 ก็แต่ว่าตอนนี้โบไม่ได้ดูเวลาปัจจุบันว่ามันเปลี่ยนหรือยัง มันยิงช่องอะค่ะ ซึ่งพวกมันอะเคยทำตอนจูน 9ที่โบไปนอนที่บ้านเด็กๆหลานๆที่บางกรวย มันยิงสัญญาณมันไม่ได้เข้ามาจูนในรถนะ แต่มันมีอุปกรณ์ยิงสัญญาณ โบคิดว่าใช้งบประมาณของมหาวิทยาลัย โดยที่ไปดึงอุปกรณ์ภายในที่เคยสร้างสรรค์มาเอามาใช้แบบนี้ส่วนตัวหาประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองทำลายชีวิตคนอื่นเนี่ย มันหนักนะคะ ถ้าอยากได้ชื่อเสียงระดับโลกเนี่ย ควรจะไปสร้างเองนะ ไม่ใช่มาสร้างกับศพของที่บ้านโบ แล้วเกิดมาชีวิตหนึ่งคุณไม่มีสังคมของตัวเองเหรอ ที่ต้องมาใช้คอนแทคของโบของที่บ้าน โดยการเทคโอเวอร์เนี่ยค่ะ มันมากไปนะ พวกคุณมักมากจนโอ้โห 10 เครื่องแล้วค่ะ มือถือคนน่ะ เอาเลยนักหนา เอาให้เขาไม่มีสังคม คือพอรู้ว่าโบจะลาออก โอ้โห เต็มที่เต็มเหนียว แล้วเวลาจัดอีเวนต์เนี่ยค่ะ ถ้ามีงานของศูนย์อะไรเนี่ย โอ้โห มันจะเป็นเหตุการณ์ปีที่แล้วก็แบบนี้เลยค่ะ ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ พอเขาจัดงานของศูนย์ พวกศูนย์ไอ้เนี่ยค่ะ ศูนย์ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนศูนย์ที่เป็นเกี่ยวกับที่เขามีกัน 13 ศูนย์ในนี้ค่ะ มันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะมีพวกวิปลาสที่พยายามจะถือโอกาสเนี่ย เป็นมือทองอะค่ะ คว้าได้ลักษณะนั้น ก็บางคนไม่ระบุว่าคว้าอะไร อันนี้เข้าใจรู้กันหมดอยู่แล้ว แล้วคือมันเกินไปนะ มันเกินไป มันมากมากจนคนเราอ่ะ กินน่ะ กินเนี่ย กินให้อิ่ม พอดี ไม่ใช่ลักษณะกินจานตัวเองแล้วไปกินจานคนอื่นอีก แล้วควรจะกินที่ของตัวเอง ไม่ใช่ไปกินของคนอื่น มันทุเรศอะค่ะ มันทุเรศ เงินเดือนก็โบก็โดนโกงมาแล้ว ก็โบก็ยังมาเจอลักษณะนี้อีก ที่บ้านก็พวกคุณก็ร่วมกันกับในพวกแวดวงคุณเอาเราแม้กระทั่งลมหายใจ คุณไปวิ่งรับเงินที่ไหน บินออกไปต่างประเทศไปติดต่อใครโบส่งไปที่ FBI หมดแล้วนะ เขารู้การเดินทางของพวกคุณทั้งหมด แล้วคนของพวกคุณที่ส่งกันไปที่อเมริกาที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคนของคุณที่กำลังจะไปที่นิวยอร์กอะข้อมูลไปอยู่ที่นู่น เพราะสันดานพวกคุณเป็นอย่างนี้กัน คุณทำอะไรอะที่คุณทำโบอะค่ะ โอ้โห มันทุเรศอะ มันทุเรศ สมัยเรียนเนี่ยค่ะ ตั้งใจเรียนอยากจะมาเป็นหมอรักษาคน แต่ตอนเนี้ยพอเป็นหมอได้เคมีไม่ต้องซื้อเองใช้เงินหลวง อุปกรณ์ทำ innovation ใช้เงินหลวง ใช้โอกาสของหลวงที่ต้องการพัฒนาหาที่เขาบอกว่าให้ทำได้อย่างอิสระ คุณใช้โอกาสนี้มา fuck up คนน่ะ ทุเรศอะค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยามีอะ เคยทำกิจกรรมรับน้องข้ามฟากก็ไปยืนแล้วกระโดดลงไปตายพร้อมกันให้หมดเลย เผื่อมันจะมีหมอรุ่นใหม่ที่จิตสำนึกดีๆขึ้นมาแทนที่ เพราะว่าพวกคุณน่ะ นั่งอยู่ในตรงจุดที่เป็นอาจารย์แล้วบางคนน่ะ น่าจะอายลูกศิษย์บ้าง เพราะลูกศิษย์พวกคุณน่ะ เวลาที่โบไปเจอเด็กๆในห้องสมุดนะคะ เขาพยายามบอกโบว่าอาจารย์พวกเขาเนี่ยทำอะไรโบ ถ้าไม่อายคนอื่นก็อายลูกศิษย์ตัวเองนะคะ ถ้าตัวเองเนี่ยหาความละอายไม่เจอแล้วอะ ตอนที่ขึ้นบนโพเดียมที่พูดให้เด็กฟังอะค่ะ ความเป็นอาจารย์ไม่มีอะ ทำตัวเหมือนสาวเชียร์เบียร์ ที่หลอกให้คนกินจนพุงแตกเสร็จแล้วก็ล้วงกระเป๋าคนน่ะ มันทุเรศอะค่ะ มันทุเรศ มันทุเรศ แล้วต่างประเทศเขาก็รู้ว่าพวกคุณทำอะไรอะ คือจริงๆนะโบพูดจริง ถ้าเด็กๆเขากล้าพูดอะ เขาก็คงพูดเหมือนกันว่าเขารู้สึกอายในความสัปดนของอาจารย์เขาอะ ซึ่งถ้าเขาระบุได้พวกเด็กก็คงพูดนะคะว่าอาจารย์คนไหน เพราะพวกเด็กเขาพยายามบอกโบว่าอาจารย์เขาเนี่ยทำอะไรโบบ้าง โบก็รู้จักพวกเด็กๆนะคะ คือถ้าเกิดพวกคุณไม่พร้อมจะเป็นอาจารย์ก็ลาออก เพราะเด็กพวกนี้เขาก็เตรียมพร้อมที่จะขึ้นมา เตรียมยื่นสื่อลาออกไปเลย เพราะว่าพวกคุณอยู่ไปมันก็เปลืองทรัพยากรน่ะ แถมอยู่นานๆก็เปลืองเงินเดือนรัฐด้วย เพราะว่าโบว่าคุณไปรับจ้างเปิดบริษัททำลายคนให้เป็นกิจจลักษณะเลยดีกว่า เพราะว่าชื่อพวกคุณมันก็ปรากฏอยู่แล้วว่ามีใครบ้างในกลุ่มคุณ น่าละอายอะค่ะ น่าละอายจริงๆ แล้วสังคมไทยอะให้เกียรติพวกคุณมากๆ ยิ่งกว่าเป็นเทวดา คุณก็เห็นกันแล้วว่าสังคมยกย่องพวกคุณให้เป็นเทวดา ทุเรศมากเลยค่ะ ทุเรศจริงๆ